สละอินโดสายพันธุ์ปนโด แปลงนี้อายุสามปีแล้วครับมีประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อยต้นได้ ลองกลาง ปลูกสลับด้วย ตะเคียนทอง ตะเคียนทองอายุสองปีสองปีฝาปลูกหลัง สละอินโด แปลงนี้ไม่มีไม้พี่เลี้ยงเลยครับสละอินโดเรา ปลูกกลางแดดกลางแจ้งเลย อันนี้พึ่งมาเสริมทีหลังโตไวครับตะเคียน สูง ตีคู่ไปครับ สละอินโดเลย ใช้ได้ โตสวย ดู สองปี แปลงนี้เพิ่งเอาแขนงออก แขนงเยอะมาก ตรงนี้มีมะลิ มะลิจะสลับเป็น ท้องร่อง ลงมะลิไป สละอินโด สายพันธุ์ปนโด สางโคนอากาศต้องเตรียม ใส่ปุ๋ย บำรุงต้น ปีนี้กะว่าจะ ผสมเกสรให้ ที่ผ่านมายังไม่มีเวลาได้แต่งได้ทำ แบบเต็มระบบเลย ปีนี้โดนกันแน่ครับ อินโด